ก็ยังไม่มีหาริสกีขายเงินมาสักกองไอ้จะไปขอก็ยังจะเรียกแพงไปยังได้ก็
ยังต้องไปแกล้งเขาอีกเนี่ย
ยังมียังมองใจเอาไว้หมดหมดมาจนจับต้องแสวงหาริสกี
มารุดีน
เก่งเธอจะไม่คิดเมตตา เรา ร้อนไหลเลยดี ก็เราจนมีแต่คนยากยี ของคนดีเขาจะเห็นใจ
เอาละครับในช่วงนี้
ล้วนจะต้องเป็นคนเหมือนกันก็แล้วจนไม่ใช่เลือกกันได้เมื่อไร
คู่นี้ดูวิธีการเขาต่อสู้กันนะครับ
มีใครเราคนไหนอยากจนอยากจะรวยทุกคนไม่ว่าหญิงผู้ชา
ระหว่างปาริดาฝ่ายหญิงและฝ่ายชายมารุดีนนะครับ
ย วันวัน เข้าสู่
เอาละครับดาบสองมือนี้ต่อสู้กันเป็นพลวันพี่เลี้ยงช่วยดูสนามด้วยคู่นี้ดุเดือดกันพอสมควรนะครับ ในช่วงที่ซ้อมมาอุปกรณ์การซ้อมหักไปหลายชุดแล้วนะครับ พี่เลี้ยงต้องเดินวนๆรอบๆสนามกันหน่อย รู้สึกว่าเสียงอุปกรณ์การแสดงจะกระทบกันดังสนั่นหวั่นไหวนะครับช่วงนี้เป็นไงครับ ไหวไหม ขาใครถ้าที่ว่างลงโอ้โหมาซะแล้ว โอ้โห กรรมการช่วยหน่อย <laughs> เอา ขอใส่หน่อยขอใส่หน่อยเอาใส่ลงไปให้ลึกโอ้ตาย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  ใส่ลงไปให้ลึกนั่นละ
จนมันเป็นคนเสียที และจะมีลิสกีทั่วไป
เรามาต่อสู้กันต่อดูพื้นสนามด้วยนะครับ
ก็ยังน่าสรรเสริญน่าเห็นอกเห็นใจ
เอาละครับ
อย่ามาขอยก
ปริยาก็ไม่ยอมนี่มารุดีนลุก
125
เอาขนาดหมุนตัวหลอกแล้วยังไม่ทำอะไรอีกนั่น เอาอาวุธหลุดไม้หลุดมือมือไม้อ่อนเก็บไปเลยโอ้ยอมเอาขอแบ่งนะครับ
สโลลานาบีสโล
เอา
อายุฮันนันมุสลิมีนันมุสลิมาซาโลอายุฮันนันมุสลิมีนันมุสลิมาซาโลอาอาลาลาซูนาอาลาลาซู นาบียูวาซิลูนาบียูนา
โอ้โห เอาแล้วก็รับกันไม่ถูกแล้วแบงค์เยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้ใครฝากมาให้ <laughs> อันนั้นหลานมาโต๊ะมาวิ่งมาให้ เอามาทางไหนนู่นมาทางนู้นเดี๋ยวรับรางวัลจากหลานก่อน รับรางวัลจากน้องจากหลานก่อนเร็ว คนละใบคนละใบนะ ขอบคุณมากมากจ้า ไปแล้วนะครับเอามาต่อสู้กันต่อเดี๋ยวสินน้ำใจจะไหลมาเรื่อยๆพร้อมกับสายฝน เรามาต่อสู้กันต่อนะครับเป็นศิลปะป้องกันตัว สมัยโบราณนะครับ นะครับอย่างนี้เห็นตัวผู้หญิงตัวเล็กๆนี่ถ้ามือเปล่าเข้าไปอย่านะครับเขาควัก เอาไปตั้งไว้ที่เดิมโอ้โห เอาขนาดนั้นเลยนะ เอาแล้วครับจะให้ตั้งตัวไหมเนี่ย นี่เขาโกรธนะจะบอกให้อุ้มเขาไปตั้งเสียเวลาเดินออกมาอีก เอาว่ากันต่อไปจะมีอะไรต่อกันอีกไหมคู่นี้ หลังจากล่อกันแล้วนะครับเข้าไปไล่ลูกไม้กันต่อนะครับมารุดีนแล้วก็ฟาริดานะครับ นั่นเอา อย่าเข้ามาใกล้ๆกล้องนะครับเดี๋ยวกล้องผมล้ม เอาอีกแล้วโอ้โหตอนนี้ทำตัวเป็นน้ำหนักเยอะนะครับอุ้มไม่ไหว เอาพี่เลี้ยงดูสนามนิดนึง ครับก็ขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้กับฟาริดาและก็มารุดีนนะครับ